ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนนะครับ พาทุกคนมาแกะกล่อง บอร์ด surf skate อีกหนึ่งตัวนะครับ พอดีอย่างที่เราเกริ่นไปแล้วก็คือเราขายบอร์ด Seething S7 ไปให้ลูกเพจของเราเรียบร้อยในราคาลด 50% นะครับ เพราะว่าเรามองว่า เราอยาก up level เล่น ให้มีแบบ การเด้งดึงเด้งดึงเป็นสปริงเป็น CX4 เป็นยางเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือ มันจะมีคลิปหนึ่งที่เราไปสอนวิธีเลือกบอร์ดนะแล้วเราก็ไปค้นพบว่า เราชอบบอร์ดน่าจะเป็นบอร์ดที่เป็น bushing นะคือยางหรือเป็น CX4 นะ ก็ เลยสั่งบอร์ดตัวนี้มา ขอบอกเลยว่าเป็นบอร์ดในตำนาน อ่ะแกะเลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ่ะให้ทายคือบอร์ดอะไร ท่านผู้ชม
เป็นสัตว์
เฮ้ย
<laughs>
นี่
แมวหรือเปล่า ไม่ใช่
ตากล้อง
อะไรนะ
คือความจริงต้องบอกก่อนว่า
ลิงไหม
บอร์ดตัวเนี้ย คุณก้อยเขาชอบมากอ่ะเฉลยเลยแล้วกันก่อนจะเกิดก็คือ
บินได้
เป็นบอร์ดนกนะ
เย้
บอร์ดนกแต่ว่า ต้องบอกกันว่าเป็นบอร์ดของ เขาเรียกว่า ชื่อจริงๆมัน Oxelo Carve 540 นะหรือเราเรียกกันทั่วไปว่าบอร์ดนกหรืออีกชื่อหนึ่งคือบอร์ดของ decathlon ซึ่งจริงๆแล้ว decathlon นะเขาเป็นเหมือนกับเป็นตัวแทนนำเข้า decathlon ก็เหมือนเป็นซูเปอร์สปอร์ตอย่างนี้นะแล้วเขาก็ไปหาแบบพวก dealer พวกอะไรอย่างนี้มาก็คือเขาเลือก surf skate ของยี่ห้อนี้มา Oxelo นะ Oxelo Carve 540 ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นการเป็นบอร์ดของประเทศฝรั่งเศสที่ผมดูจากหาข้อมูลจากไอ้กลุ่ม surf skate มานะแต่ว่าที่บริษัทที่เขาไปจ้างผลิตจริงๆอ่ะอยู่ที่จีน ซึ่งบอร์ดตัวนี้ใครๆอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นบอร์ดที่ราคาถูกและคุ้มมาก คุ้มจริงๆก็คือ ในราคาขายในของ decathlon นะอยู่ที่ 3,400 บาท แต่คุณรอไปเถอะครับรอไปเถอะผมรอเนี่ยมาประมาณเดือนครึ่งแล้ว ที่คุณก้อยอยากได้มากรอยังไงก็ไม่มีวี่แววไปสอบถามถึงแต่ละสาขาของ decathlon นะก็ไม่มีก็จะมีคนที่ประเภทที่เขาไปซื้อมาก่อนหน้านี้ แล้วเขาก็เอามาตีราคามาขายก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 นะ 5,000 กว่าบาท ซึ่งเขาคนนี้เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขา แต่ว่าเขาบอกว่าเอ้ยเขามีบอร์ดซึ่งเขาไป อะไรนะ ไปนำเข้ามาจากจีนเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวที่ผมติดต่อไปอ่ะเขานำเข้ามา92ตัวแล้วตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย ซึ่งเราก็ชั่งใจว่าเฮ้ยมันจะบอร์ดของปลอมของก๊อปหรือเปล่าแต่เราดูจากรูปแล้วให้เขาส่งรูปมาให้ คิดว่ามันเหมือนของจริงเพราะว่าเคยเอาของน้องหนึ่งคนอ่ะมาลองทำมาลองดูแล้ว มันเหมือนกันแทบทุกอย่างเลย งั้นทุกคนมาช่วยกันดูว่าบอร์ดนกเนี่ยเราจะนกหรือเปล่านะ
เอาเป็นว่า
อืม
เจ๋งบอกว่าบอร์ดเหมือนบอร์ดเหมือนของจริงแต่ราคามันเกินของจริง
อืม อืม ราคาอย่างที่บอกไปก็คือ 3,400 แต่เขาขายอยู่ที่ 4,990 รวมค่าส่งอีก 200ก็คือราคามันก็เหมือนกับคนที่ไปจองของ
เราซื้อมา อืม
decathlon จริงๆเรามาปล่อยขายอีกทีนึงนั่นแหละ แต่ว่าเรารอไปเดือนครึ่งแล้วเขาก็ไปติดต่อกับ decathlon แล้วแต่ละสาขาเขาบอกเขาไม่มีวี่แววที่จะเข้ามาเลย
ซึ่งถ้าเป็นบอร์ด
อืม
ของบอร์ดนกเนาะที่เราไปติดต่อเนาะเขาไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีวางขายหน้าร้านใช่ไหมเหมือนว่าให้จอง
อืม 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 ไม่มีแผน อืมอืมใช่ เขาให้จองนั่นแหละอืม
เพราะว่ามันน่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาก็เลยทำนโยบายใหม่
อ๋อ คือมันมีอยู่คลิปหนึ่ง
ให้จอง
ที่เขาบอกว่ามันจะมีการนำเข้าบอร์ดนกมาแล้วก็มีการแย่งกันเกิดขึ้น
อืม อืม
สองก็คือเขาบอกว่าเนื่องจากเป็นโควิดด้วยเขาก็เลยไม่อยากให้เราไปแย่งกันซื้อเขาก็เลยเปิดให้จองแต่การเปิดให้จองเนี่ย
อืม
มันยังไม่มีแผนที่จะเข้ามา
ใช่
อ่ะมาต่อกันเลยว่าเราจะนกหรือเปล่าบอร์ดนกเราจะนกหรือเปล่าคือถ้าเป็น decathlon จริงๆเขาจะมีเป็นกล่องที่เขียนว่า decathlon เลย
อืม
แต่ว่าเนื่องจากเขาไปบอกว่าเขาเป็นนำเข้าจากจีนมาเอง
แต่เราก็อยากได้มาก ยังไงเราก็ยอม ว้ายความฝันความจริงหรือความฝัน
มาวะ
อะไรอ่ะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวกล่องทิ้งก่อน
ขอเอากล่องออกแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยว ในกล่องอ่ะคือถามให้เขาลดราคาแล้วเขาไม่ลดให้ เขาบอกว่าเขาให้ตัวนี้มา ก็คือ ของทูน surf skate
อ๋อ
ของเราก็จะเล็กไปหน่อยนะ มาดูกันก่อนครับ มันจะนกหรือเปล่านะ
เฮ้ยเห็นนกแล้ว
มันจะนกหรือเปล่าเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูแล้วแล้วบอกว่าเฮ้ยบอร์ดของคุณของปลอมก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ เราไม่ว่ากัน แต่ว่าที่ผมดูจาก ตาเนื้อของผมเนี่ย มันดูแล้วมันเหมือนของจริงอ่ะ ก็เลยซื้อมา นี่ โอเคที่ผมบอกว่าเหมือนของจริงมีอะไรบ้าง ก็คือหนึ่งเขามีคำว่า Oxylon อันนี้คือชื่อบอร์ดของเขานะ Oxylon Oxelo Oxelo
อืม
สองก็คือ Oxelo เดี๋ยวหันไปทางนู้นดีกว่าเดี๋ยว เขาจะมึนหัวกันหมดOxelo นะ Oxelo ปุ๊บ ใช้ เป็นของ อะไรนะบอร์ดของเป็นไม้เมเปิล7ชั้น Canadian Maple เขาบอก เพื่อความยืดหยุ่น สิ่งที่สองที่ผมเห็นก็คือเขาเขียนตรงสกรีนตรงล้อด้วยว่า Oxelo
สกรีนหรือสติกเกอร์สกรีนเหรอ
สกรีนครับสกรีน
อืม
สกรีนเข้าไป ซึ่ง Oxelo แล้วก็ ที่ผมตัดสินใจซื้ออย่างในนี้มันก็เขียนว่า Oxelo เหมือนกัน
อืม
มึนหมดแล้วครับคนดูมึนหมดแล้วOxelo แล้วก็ decathlon เขาเขียนนะแล้วก็
อันนี้ภาษาญี่ปุ่นปะเนี่ย
ไม่ใช่เขาจะเขียนนี่แหละก็คือขนาดกว้างของบอร์ดก็คือ
อืม
9.7 นิ้ว แล้วก็ยาวทั้งหมด 32.6 นิ้ว
อืม
ซึ่งที่ผมเห็นตรงเนี้ยมันก็มีสกรีนแล้วก็ มีล้อถ้าสมมุติว่าล้อเขาก็เขียนสกรีนมานะ มันก็เลย
นี่ไงนี่นึงตรงไหนนี่คืออะไรไม่รู้
อ๋อตรงนี้เหรอ
พลิกให้หน่อย พลิกขึ้น
decathlon Carve 540ก็คือชื่อรุ่นของเขา
อืม
รับน้ำหนักได้100 กิโล เดี๋ยวเราเอา serial ไป search ดีไหม ว่ามีจริงหรือเปล่า
พัฒนาไหนๆเราตัดสินใจแล้วเป็นความอยากได้ของเราเอง
<laughs> ด้วยความอยากได้ของเราเองถ้าเพื่อนๆคนไหน
แล้วนี่คืออะไรนี่คืออะไร
เดี๋ยวไล่เรียงทีละรายละเอียดไปทีละอันดีกว่าเนาะก็คือด้วยบอร์ดของเขาเขาบอกแล้วว่ายาวทั้งหมด 32.6 นิ้วเนาะกว้างอยู่ที่ประมาณ 9.7 นิ้วแต่เขาไม่ได้บอกว่า wheelbase เท่าไหร่แต่พอเราพอรู้คร่าวๆแหละว่า wheelbase ของเราใช้ได้แต่ว่า พอดีกับเราเราก็เลยเดี๋ยวเราวัดให้ดูเลยว่า wheelbase เท่าไหร่ โอ้ wheelbase อยู่ที่ประมาณ21 นิ้วได้นะดูดิ
อืม
wheelbase คือกว้างมาก ก็อย่างที่บอกนะมันจะกว้างมันจะยาวไปตามบอร์ดนะบอร์ดตัวนี้มัน 32.6 นะ
อืม
เดี๋ยวมันมีบอร์ดอีกตัวหนึ่งของ 66 ที่เราแกะกล่องไปอันนั้น wheelbase อยู่ที่ประมาณ 17 แต่บอร์ดยาวอยู่ที่ 30.7 นิ้วนะอันนี้คือขนาดความยาวของบอร์ดนะคราวนี้ ข้างบน เขา ถ้าดูแล้วมันก็เป็นเหมือนกับแฟตนี่แหละ หมายความว่าพื้นตัวบอร์ดเนี่ยก็คือเป็นแบบแฟตนะ แฟตอาจจะมี concave นิดเดียวนิดนึงแล้วข้างหลังก็ทำเป็น ไอ้เนี่ยตัวกระดกไปก็มียาง ส่วนไอ้ตัว บอร์ดด้านบนเนี่ยเขา จะโรยทราย เขาจะโรยทรายซึ่งเขาจะไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ของบอร์ดอื่นอ่ะเขาจะใช้เป็น grip เขาเรียก grip tape อันนี้เขาจะโรยทราย
โรยทราย
ซึ่งถ้าเป็นบอร์ดของน้องที่เราได้มาอันนั้นสีมันจะจางกว่านะใช่ไหม ใช่ไหมที่เราเห็นแต่นี่คือแบบ
น้องเล่นนานแล้วหรือเปล่าไม่เกี่ยวใช่ไหม
สี เข้ม
แต่ถือว่าไม่แต่ถือว่าที่เขาบอกเราไงว่าตอนแรกเราถามไปรอบแรกไปรอบแล้วนะตอนที่จะซื้อตัวเนี้ยตอนแรกที่ถามไปครั้งแรกเขามีอยู่5ตัวเขาบอกว่าเลือกสีได้นะคะอย่างนี้
ก็ มัน อ๋อสีมันจะจางกันหน่อยนึง
สีต่างกันหน่อยนึงแล้วก็คิดอยู่นานแล้วคราวนี้ก็อาจจะเป็นเพราะความโชคดีพอเราตัดสินใจจะซื้อเหลืออันสุดท้ายก็คือตัวนี้นะจ้า
ลายก็จะลายเป็นตามที่เขาเรียกนะคือบอร์ดนกมันจะเป็นลายนก แล้วก็ส่วนตัว truck อ่ะก็คือจะเป็น truck แบบ bushing หรือเราเรียกว่า CX4 นะ CX4 อันนี้คือ CX4 ขนาดของล้ออยู่ที่รู้สึกว่าจะ65มิลเขาเขียนไว้เลยไอ้พวกของมียี่ห้อมันเขียน65มิลแล้วก็ยางจะอยู่ที่ 78A ก็คือค่อนข้างจะเป็นยางที่อ่อนอ่อนก็คือมันสามารถเอาไปเล่นกับพวกถนนที่มีรอยต่อได้อย่างถนนยางมะตอยหรือมีหินได้อย่างบ้านเราเนี่ยก็คือเหมาะสมที่สุด ส่วนในลูกปืนข้างในเนี้ยใช้ลูกปืนของ ABEC 7 นะ ซึ่ง ถ้าดูจากตรงเนี้ย ราคาบอร์ดเอาจริงๆราคาบอร์ดตั้งต้นนะ ที่เขาขาย 3,400 แต่ว่าได้ทั้งลูกปืนขนาดนี้ได้ล้อขนาดนี้ ได้ของขนาดนี้มีลวดลายมีการดีไซน์ใช่ไหมเมื่อเทียบกับ 66 อ่ะมันถูกกว่ากันครึ่งนึงเลยนะ เขาถึงบอกว่าบอร์ดเนี้ยเป็นบอร์ดที่ ราคาถูกและคุ้มค่า ซึ่งก็คนก็อยากได้มากเอามาทีเดียวก็ขายแป๊บเดียว ก็หมดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เนี่ยนะ bushing ประมาณนี้ รายละเอียดของบอร์ดก็ทำตรงนี้ก็ทำเป็นเขาเรียกว่าเป็น concave อุ้ยบอร์ดเรานี่ concave ชุบขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็มียางข้างหลังนี้เอาไว้เหยียบได้ มันจะได้แบบติดๆหน่อยอีกอย่างหนึ่งที่เรา ซื้อมาอย่างหนึ่งเพราะว่ามันมีไอ้ใบนี้แหละ เนี่ย
รับประกันเหรอหรือว่า instruction sheet หรืออะไร
ประมาณนั้น เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะ
instruction sheet
ก็คือเป็นใบที่อธิบายใช่ไหม อธิบายว่าอย่างนั้นอย่างนี้
วิธีใช้งานอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะเป็นวิธีการติดตั้ง
แล้วก็ เนี่ย เขาจะเขียนเลยว่า make in China
อืม
แล้วก็เขาจะเขียนว่า decathlon แล้วก็เขียนภาษาไทยด้วยผลิตในจีน
อืม
เนี่ย ซึ่งแบบเฮ้ยที่ซื้อก็คือตัวนี้ด้วยนะ มันดูแบบ ถ้าปลอมมันก็ปลอมเหมือนเยอะไปอะแต่ว่าไม่รู้ว่าเกรดมันเป็นยังไงนะ เกรดนี่หมายความว่า มันอาจจะตัดเกรดมาหรืออะไรสักอย่างอ่ะในล้อ truck ก็เขียน decathlon ด้วยก้อย เนี่ยในเนี้ยเห็นไหมติดสติกเกอร์
มันเป็นอะไรหรอกเอาเป็นว่าจะจริงจะปลอมแค่ไหนก็เราก็อยากได้เนาะ ความพึงพอใจเราอยากได้
ถ้าใครรู้ว่าเฮ้ยบอร์ดคุณปลอมหรือเปล่าก็
ไม่ได้อยากได้ธรรมดาอยากได้มาก
ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะคืออยากได้มากเพราะว่ามีบอร์ดอันเดียวสลับกันเล่นแล้วก็เบื่อกัน
ก็ทุบหม้อข้าวหม้อแกงไปหมดแล้วอ่ะ
ก็เลยลงทุนมากบอกแค่นี้ อีกอย่างหนึ่งนะ อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งหายไปไหนแล้วอ๋อ
อะไรคะ
ยางไม่รู้ช่างมัน
อ๋อยางแป๊บนึงนะคะ
ไม่รู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขามี option เสริม
อ๋อ รีวิวแบบไม่เตรียมพร้อมมา
เรียวมากค่ะ
อันนี้คือยางกันรอยเขาเอามาใส่เท่ๆราคาคู่หนึ่ง44 บาท
ไม่ใช่ค่ะชิ้นละ44 บาท
ชิ้นละเหรอ
ใช่ค่ะ คนออกตังค่ะไม่ใช่คนออกตังจำไม่ได้
เนี่ยเขาก็จะใส่ตรงนี้ข้างหลังข้างหน้าเวลาเราเอาไปทำไปไอ้นี่เราก็จะตั้งอย่างนี้ได้เนาะ
กันรอยกันกระแทก
โอเคเดี๋ยวเวลา
ดูรักบอร์ดมากเลย
พอเราได้บอร์ดตัวนี้มาจริงๆแล้วเราก็ต้องคลายสกรู ตัวนี้ออกเนาะตามสูตรเขาก็คือจะคลายออก180องศา ล้อก็180องศาล้อก็180องศาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาบอกว่ามันจะแข็งหน่อยนึงตอนแรกๆนี่ดูนี้เนี่ยแต่ว่าเขาบอกว่านิ่มมากเลยยางเนี่ยนิ่มมากเลย เขาบอกเลยนิ่มว่ะ นิ่ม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 
เขาเรียกว่าอะไรนวดเหรอ
มันก็มีตอนนวดยางข้างหลังก็จะแข็งหน่อยเพราะว่าจะเหมือนทำเป็นจุดหมุนจุดอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเดี๋ยวก็ขันออกครึ่งรอบไอ้180 180องศาล้อก็180องศาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคลิปแกะกล่องของเรานะก็มีประมาณนี้แหละส่วนถ้าใครบอกว่าเฮ้ยพี่ซื้อจากตรงไหนมา อยากต้องการเหมือนกับว่าคอนแทคอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกก่อนว่าเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขา นะต้องบอกก่อนเป็นหลังไมค์มาแล้วกันแต่ว่าผมจะไม่โพสต์ในใต้คอมเมนต์แล้วกันนะ เพราะว่า
inbox มาถามแล้วกันเนาะถ้าคนไหนอยากสนใจอยากได้จริงๆเหมือนเราอะไรเงี้ย
ซึ่งจริงๆแล้วคือเราอยากซื้อจาก decathlon ประเทศไทยนั่นแหละแต่ว่า โทรไปหากีเขาก็บอกว่าไม่รู้เลยค่ะมันจะเข้ามาเมื่อไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็รีบใช้บอร์ดไงเราก็เลยเอาซะจัดเลย
รีบใช้บอร์ดมารีบใช้ตังค์ปะ <laughs> อยากเล่นตอนนั้น
โอเค มาไอตัวบอร์ดนกตัวนี้นะครับที่เราเคยคุยสเปคกันไปก็จะเป็นบอร์ดที่มีความยาว 32.7 นิ้วนะโดยประมาณแล้วก็ bushing จะเป็นแบบ bushing แบบยางนะก็คือเป็นหรือเขาเรียกว่า CX4 นะครับ ก็ ตัว detail เดี๋ยวไม่พูดอะไรมากแล้วเดี๋ยวลองเลยดีกว่า นะ
เสียเวลานะจ้ะ
เสียไหม เสียเวลามีคนถามมันเยอะ
ต้องออกไปจากฉันนิดนึงป่ะ
ก็ ตรงนี้ที่เราเล่นอ่ะมันจะเป็นเนินนะ เป็นเนินหน่อย พอลงก็รู้สึกไวหน่อย ด้วยตัวบอร์ดนกเนี่ยครับก็คือวงเลี้ยวมันจะ ค่อนข้างกว้าง นะ มาแล้ว มาแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราไปเล่นพื้นที่มันเรียบ มันจะไวมากตัวบอร์ดนกตัวนี้ เรายัง snap ไม่เป็นนะครับบอกไว้ก่อน แต่ว่าเราจะถ่ายให้ดู เนี่ยวงเลี้ยวมันกว้างไปหน่อย มันก็เลยจะเสียวๆหน่อยก็คือ คุณก้อยยังเลี้ยว ตัวบอร์ดตัวนี้ยังไม่ได้นะครับถนนประมาณนี้ ต้องใช้เวลาฝึกอีกหน่อยนึง โอเค บอร์ดตัวนี้ดีมาก คุ้มค่าคุ้มราคา ถ้าคุณยิ่งไปซื้อของ decathlon ที่ตอนที่เขานำเข้ามาจริงๆอ่ะของ decathlon เขาจะนำเข้ามาอยู่ที่ 3,400 บาทอย่างเงี้ย มันยิ่งคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะจะบอกให้ว่าตัวนี้มันดีมาก อ่ะ ก็คือข้อเสียของมันหน่อยนึง ผมน้ำหนักเยอะกว่าคุณก้อย คุณก้อยน้ำหนักประมาณ 40-50 แต่ผมประมาณ 80-90 เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาเราเลี้ยวอ่ะ ไอตัวล้อมันจะกินบอร์ด แต่ตอนเนี้ย เขามากินบอร์ดคือ ล้อเวลาเลี้ยวตัวเนี้ยมันมาชนกับตัวนี้ ซึ่งเราก็เลยซื้อยางมาลองเนาะแต่ถ้าจะแก้ไขจริงๆอ่ะ เราต้องเพิ่มยางรองตรงนี้ ให้มันสูงขึ้นให้มันหนาขึ้น กับอีกส่วนหนึ่งคือตอนนี้เวลาเราไถไปเรื่อยๆ บอร์ดมันมีเสียง ออดแอดออดแอดออดแอด
เสียงนก เสียงนก
เสียงนกอะไร
แมว
นกอะไรออดแอดมันจะมีเสียงออดแอดออดแอดเกิดขึ้น
นกออดแอด
เพราะว่าหนึ่งก็คือ มันจะมีวิธีแก้อยู่ใน YouTube มาแหละเดี๋ยวถ้าเราไปศึกษามาแล้วเดี๋ยวเรามาแชร์กันต่อนะก็คือหนึ่งน่าจะต้องอาจจะระบีตรงส่วนของ bushing แล้วเสียงที่เกิดเนี่ยคิดว่าอย่างหนึ่งคือมันดึงไม้ ยิ่งเราเหวี่ยงใช้แรงเหวี่ยงเยอะๆจะได้ยินเสียงเยอะ นะ ยิ่งถ้าเป็นพื้นที่ขรุขระแบบเนี้ยมันก็จะใช้แรงเหวี่ยงเยอะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือมันเป็นบอร์ดที่คุ้มค่าราคาถูก นะอย่างที่บอกถ้าได้3,400นี่ถือว่าคุ้มเลย ดีมากแล้วก็เร็ว เรามีบอร์ดหนึ่งความจริงบอร์ดตรงนู้นนะ ของ sixty six sixty six ราคา 6,000 กว่าบาท ยังสู้ความเร็วของบอร์ดตัวนี้ไม่ได้ ซึ่งให้ก้อยเป็นคนไถนะ แล้วเขาเป็นคนไถบอร์ด sixty six แข่งกันบอร์ดตัวเนี้ย ยังไวไม่เท่า แต่ว่าบอร์ดเนี้ยมันคือ ทำให้เลี้ยวได้แคบนะเพราะว่า อย่างที่บอกมันตัดขอบตรงนี้ละ ตัดขอบตรงนี้ไปแล้วให้มันหลบล้อ ซึ่งไอคลิปแกะกล่อง sixty six กับ ไอคลิปเล่น sixty six อ่ะเราก็มีอยู่แล้วที่เขายายเที่ยงนะเดี๋ยวไปติดตามดูกันได้ อ่ะ เดี๋ยว ไอตัวส่วนตรงเนี้ย มันกว้างประมาณ4 กิโลเมื่อกี้ถามเข้ามา ซึ่ง เราคงไถบอร์ดไปไม่ไหวเพราะว่ามันมีช่วงเนิน
อืม
ช่วง
มันเป็นสนามกอล์ฟ
ลงเนินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปเช่าจักรยานเขาดีกว่าแล้วก็ไปปั่น
แมว
สำหรับรีวิวบอร์ดนก Oxelo Carve 540 วิธีการเล่นนะก็จะคือประมาณนี้ ถ้าใครได้บอร์ดนี้ในราคา 3,400 ถือว่าโชคดี
ขอแสดงความยินดีด้วย
ถือว่าคุณโชคดีคุณคุ้มแล้วคุณคุ้มจริงๆบอกกันเลยคุ้ม นะโอเค เดี๋ยวไปดูกิจกรรมอะไรกันต่อของเรา ก็เดี๋ยวไปดูกันนะ